ตำบลกุรุคุ นครพนม วันนี้นะคะ แนนจะพามาชมพื้นที่นะคะ เป็นตำบลกุรุคุค่ะ อยู่ในจังหวัดนครพนม จริงๆแล้วก็เป็นบ้านแฟนนะคะ นานๆทีกลับมานะคะ ก็มาชมพื้นที่สักหน่อยนะคะ แฟนเขาก็ดูว่าจะปลูกอะไรได้บ้าง แต่ว่าหลายๆอย่างที่เคยปลูกไว้ก็ตอนนี้หญ้าขึ้นหมดแล้วค่ะ เอาละค่ะ ยังไงเดี๋ยวพาไปเก็บมะม่วงกันดีกว่าค่ะ ก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ มาเก็บมะม่วง อ่า ช่วงนี้จะเป็นมะม่วงออกลูกนะคะ ก็จะเป็นเขียวเสวยค่ะ ตรงนี้นะคะก็มีการเก็บมะม่วงไปแล้ว แต่ว่าเมื่อวานนะคะมีเหมือนเป็นลมพายุเข้ามาค่ะ ก็ทำให้มะม่วงที่แบบโตไม่เต็มที่เนี่ยตกหล่นบ้างนะคะ เราก็เลยมาเก็บเพื่อที่จะเอาไปกินนะคะ ก็มันๆอร่อยดีค่ะ อันนี้นะคะก็เดินมานะคะ ก็จะเห็นมะม่วงก็เป็นลูกเล็กๆนะคะ แต่ว่าก็กินได้ค่ะ เราช่วยกันเก็บนะคะ ก็จะเป็นเขียวเสวยนะคะ ลูกไม่ได้ใหญ่มากค่ะ อันนี้แอบไปเห็นนะคะ มีลูกนึงเหมือนจะใหญ่อยู่ค่ะ ก็เลยรีบปรี่เข้าไปนะคะ ก็พอได้อยู่นะคะ ลูกก็ใหญ่อยู่ค่ะ ใหญ่กว่าลูกอื่นๆนะคะ อืม ตอนนี้ค่ะแฟนก็คิดว่าน่าจะได้มะม่วงเพียงพอแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีตกหล่นแล้วค่ะ ก็คิดว่าเดี๋ยวจะคงกลับกันแล้วค่ะ ก็ได้มาเกือบเต็มถุงเลยนะคะ กินมะม่วงอร่อยเลย ตอนนี้เราก็เดินกลับบ้านนะคะ เพราะว่าสวนตรงนั้นอยู่ใกล้ๆค่ะ ใครเจอสถานการณ์แบบนี้บ้างไหมคะ เดินระหว่างทางมีหมาเห่าค่ะ ถ้าเป็นคนอื่นน่าจะวิ่งไปแล้ว แต่แนนชอบค่ะ ก็เล่นกับน้องนิดหน่อยค่ะ วันนี้แนนก็ขอกลับไปกินมะม่วงก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ